มาลูกมา ชุดอะไรวันนี้เรา ชุดหล่อของเราเนาะ ชุดหล่อของเรานะ ทาครีมมานั่งกับพ่อมาพ่อทาครีมให้ครับ
นี่ทับจี
เอาทาครีม เอามือมา
เขียน เขียน
เอาทาเขียนเอาทาไป ทา ทาครีมทาครีมตอนเช้า ทาครีมตอนเช้าพ่อก็อาบน้ำพร้อมลูกพี่น้องมันนี่ เพราะเพิ่นบอกผู้ใดนะเพิ่นหมายผู้ใดอยู่ไกลเพิ่น บ่ให้
จิม
น้ำตาลก็บ่ให้จับเด้บ่ให้น้ำตาลจับเด้
จิม
น้ำตาลก็ไม่ให้จับเด้
ทิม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  ทิมทิม
เอามือมาเอามือมา ดูพ่อให้ ห้าไป ทาแก้มเหรอ ถูมือ ถูแขนครับลูก ถูคอนี่ ถูคอนี่
ตา ตา จิมจิม
เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนครับ
เฮ็ด เฮ็ด
ใส่เสื้อก่อนครับผม หัวพ่อก็เปียกหัวลูกก็เปียก
ชั่ว
หนึ่งสองสามปึ๊บ วันนี้จะไปหายาทวดใช่ไหมครับ หายาทวดใช่ไหม
ทวด
ไปหายาทวดนะเป็นย่าของพ่อนะ เอาขามา ขาเดียวไป เดี๋ยวไปโอเค เดี๋ยวไปอีกครับผมลุกขึ้นครับ
บูบู บู บู
อะไรนะ ไหนดู FC ดูไหนแล้วไหนนะบูไหนหันมาโน้นโชว์นู้นโชว์ FC นุ่น ลาบู หัวกระเปียก พอกับบ้านใส่สูงโอ้ยสูงพอใส่ละ เอาโชว์ลาบู FC สิโชว์ลาบู FC สิ มีกี่ตัวลาบูมีกี่ตัว ลาบูมีกี่ตัว
มีมี มี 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 น้อง
ลาบูมีกี่ตัว
น้องน้อง น้องน้อง น้อง
ไหนน้อง
มีมีมีอามี
มี
มีมี
มีอยู่ไหนล่ะ
มีมีมี น้อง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 
น้องเกียว
น้อง
พอว่าเลย เส้นหัว
ดูชุดชุด
ชุดเก็บไว้หันละลูกเก็บไว้หันละ
ชุด
เก็บไว้หันเด้อ เอาครีมมาเก็บพ่อเอาครีมมาไว้ด้วยครีมเดี๋ยวครีมมาเก็บไว้ใส่กระเป๋าไว้
ครีม
เขาบอกว่าไงวะ มานี่มา เอาผมหน่อยลูกมาเร็วๆเชิญเชิญครับเชิญเชิญ เป่าผมครับผม
ผม
นั่งลงครับ นั่งลง พ่อให้หนูกันนะ ให้ดี นั่งพับมา นั่งนี้
คน
นั่งนี้ก่อนนั่งก่อน นั่งให้ดีก่อนครับ เราพับให้นั่งดีก่อน โอเคเอาพ่อให้พ่อให้เอาเนี้ย ถือเอา เป่าผมแห้งลูก นั่งให้ดีนั่งให้ดีนั่งให้ดีกับไม่แห้ง ไปไหน
ผม
ผมไหน
หวี
เอาบีมานั่งนี่เพราะลูกค้าจะบีให้มาดูพ่อค้าจะบีให้มาดู
มัน
นี่ทำอย่างนี้แม่นี่แม่ดู เร็วมา หัวเจ้าเปียก
มามามา มามา มามา มามา
มาเจ้ามา นั่งลง โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงครับผม แป๊บนึงครับผมนั่งลงครับโอเค จะตัดผมแล้วนะบุญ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 ค่อยๆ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 นะครับ
ผม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเค หล่อแล้ว หล่อยัง เอาบีไปพ่อมา ขอบีหน่อยไหม เอาบีพ่อมา คุณ อ่ะจิ้มแก้มจิ้มจิ้ม <laughs> เอาบีไปพอมาเอาบีไปพ่อมา
บี
ดูพ่อไหมขอนิดนึงขอได้ไหมครับขอได้นะครับ แป๊บนึงครับลูก ให้พ่อหวีนิดนึงนะลูกนะ ขอบคุณครับยัง
ครับ
จุ๊บพ่อยัง โอ้ยเก่งค่ะบ้าลูกผู้ใดนี่ ลูกเพื่อนมาเก่งค่ะบ้า
ผม
อืม โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปเข้าร้าน กันกับน้องโตเกียว รู้ไหม พ่อ เร็ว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 โอเค bye bye จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ